ในสมัยหนึ่งที่พระพุทธเจ้า เสด็จอยู่ที่ เมืองพระเชตวัน ก็เกิดมีภิกษุฉัพพัคคีย์ ชอบแกล้งเณร คือใช้เณรทำนู่นทำนี่บ้าง เณรก็ยินดีที่จะช่วยเหลือพระ แต่เนื่องจากว่าพระพูดจาไม่เรียบร้อย เณรก็จึงไม่อยากทำ เมื่อไม่อยากทำแล้วก็รู้ไปถึงพระกันของพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ตรัสเรียกมาอบรม เรื่องการใช้คำพูดคำจาว่าจะใช้ใครนั้น ก็จะต้องรู้จักใช้คำพูดที่อ่อนหวาน เขาจึงอยากทำ ไม่ใช่คำพูดที่ข่มเหงรังแกเขาจึงไม่อยากไปช่วย พระองค์ก็ทรงเล่าถึงนันทวิสาร ในสมัยที่พระองค์ทรงเกิดเป็นชาติเป็นพระโค จึงทรงเล่านิทานให้ฟัง เรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญท่านผู้ชมผู้ฟัง เชิญรับฟังได้ครับณที่เมืองพาราณสีในอดีตกาลโน้น ได้มีชายคนหนึ่งเป็นชาวนา ก็ไม่ร่ำรวยเท่าไหร่แล้วก็ไม่จน บ้านแกมีวัวอยู่ตัวหนึ่งก็คือเลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเล็กๆเนื่องจากว่าโตมาก็แม่มันก็ตาย เมื่อโตขึ้นก็เป็นโพที่มีความ เก่ง มีกำลังกำยำ อยู่ต่อมา พญาโคก็คิดว่า เราเนี่ยมีกำลังมาก สามารถจะช่วยเหลือชาวนาผู้นี้ให้ร่ำรวยได้ เมื่อรู้ ความเก่งของตนเองแล้วก็เข้าไปบอกเจ้าของว่า เจ้านาย ฉันเนี่ยมีกำลังมากสามารถลากเกวียนได้ร้อยเล่มติดติดกันโดยที่ไม่ติดขัดเลย ให้ไปพนันกับเศรษฐีและเราก็จะได้ มีเงินมีทองสาสามารถจะเลื่อนฐานะให้ดีกว่านี้ได้ ก็ถามว่าโอ้ยตังก็ไม่มีแล้วจะทำไง ก็แนะเจ้าแนะเจ้าของบ้านว่า ก็ไปยืมญาติมาก็ได้ไปยืมคนโน้นคนนี้มาแล้วก็ไปพนันกับเศรษฐี เมื่อชนะแล้วเราก็จะได้มีตัง เมื่อคิดดังนั้นแล้วว่าแกมั่นใจหรือเปล่าก็บอกว่ามั่นใจ ชาวนาคนนี้ก็เลยไปยืมสตังค์ญาติด้วยเงินหนึ่งพันกหาปณะ ยืมญาติไม่พอก็ยืมคนต่างๆบอชนะแล้วจะเอามาคืน ก็ตกลงไปพนันกับท่านเศรษฐี เศรษฐี เศรษฐีก็โอ้แกมีเงินเดิมพันหรือเปล่า ก็บอกว่ามี นี่ตังเตรียมไว้แล้ว เศรษฐีก็ดูวัวเป็นพระพุทธเจ้าแหละ พระเจ้าเสวยชาติเป็นพญาโค เห็นแล้วก็เออ เจ้านี่มันมีตังที่จะรับพนัน เอาตกลงมันอยู่ดีมันท้าก็เลยเอา เมื่อถึงเวลาก็เอาเกวียนเนี่ยใส่หิน ให้เต็มร้อยเล่มเกวียน แล้วก็วางไว้ที่เนิน ให้พญาโคลาก เมื่อถึงวันพญาโคก็ลาก ซึ่งนายชาวนาคนนี้ก็มีความกังวลว่าเราจะแพ้หรือเปล่า ถ้าเราแพ้เนี่ยเราจะต้องเป็นหนี้เขา เงินญาติที่ยืมมาก็หมด เราก็จะต้องจนกว่าเก่าอีก ก็มีความเครียดทั้งคืน เมื่อถึงเวลาก็มีประชาชนมาร่วมลุ้น แล้วก็เดิมพันกันมากมายว่าบางคนก็เดิมพันว่าโคชนะจะได้เท่านี้ บางคนก็เดิมพันว่าถ้าโคแพ้ ตัวเองก็จะได้ตังค์ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงเวลาก็ปรากฏว่านายชาวนา กลัวจะแพ้ก็เลยดุและก็ตีเจ้าพญาโค พญาโคก็หมดกำลังใจจึงไม่ลากเกวียน นายชาวนานั้นก็หมดเนื้อหมดตัวและยังต้องใช้หนี้เขา เล่นการพนันนั้นก็บางส่วนก็ได้สมปรารถนาบางคนก็ผิดหวังไป พญาโคก็เห็นชาวนาเสียใจก็จึงได้ไปปลอบโยนว่าไปพนันใหม่แต่ให้พูดกับเขาดีๆหน่อย ก็ไปบอกกับเศรษฐีใหม่ไปยืมทรัพย์มาใหม่ เมื่อได้มาแล้วก็เดิมพันเป็นสองเท่า พอถึงเวลาแข่งขัน ชาวนานั้นก็พูดดีออพ่อมหาจำเริญ พ่อโคมุยผู้มีกำลังมากจงลากเกวียนลอยเล่มให้ข้ามเนินนี้ไป โคได้คำพูดที่เป็นกำลังใจก็ลากเกวียนลอยเล่มข้ามเนินนั้นไปได้ ก็ทำให้ชาวนานั้นได้ใช้หนี้แล้วก็มีเงินมีทองอีกหนึ่งเท่าตัว เศรษฐีก็ยอมรับกำลังของพญาโค พวกที่เล่นการพนันนั้นก็ได้ตังกลับมาคืน ฉะนั้นเวลาเราจะใช้ใครพูดกับใครก็ต้องพูดจาไพเราะ พูดมีหางเสียง พูดมีน้ำมีนวล ไม่ใช่คำพูดที่กระโชกโฮกฮากหรือเป็นคำพูดที่ตัดกำลังใจ เขาจึงจะทำตามคำของเราด้วยความเต็มอกเต็มใจเจริญพร